คนไทยเนี่ยระบบมันล้มเหลวหมดละล้มหมดทุกเรื่องล้มจนกระทั่งถ้าผมพูดว่าการเลือกตั้งในระบบเดิมที่คุณมีชัยฤชุพันธ์คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณคุณวิษณุเครืองามซึ่งเป็นเครื่องมือของการศึกษาทางตะวันตกพยายามร่างรัฐธรรมนูญมาก็คือเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อนายทุนร่างออกมาเท่าไหร่ประชาชนไม่เคยได้ดีเลยแม้แต่นิดเดียวกลายเป็นคนที่เล่นการเมืองได้ดีเพราะว่าการเมืองพร้อมจะใช้เงินมาซื้อเสียงเพื่อเอาอำนาจเข้ามาเพื่อเอาอำนาจนั้นไปทำมาหากินต่อไปและเอาอำนาจนั้นไปแบ่งปันให้นายทุนซึ่งอยู่เบื้องหลังคนพวกนี้ท่านผู้ชมไปดูได้เลยโครงการต่างๆ50,000 ล้านแสนล้านเกิดขึ้นมาพอไปไม่ได้ติดขัดก็โวยวายสักพักหนึ่งรัฐบาลก็จะแก้เงื่อนไขสัญญาให้อันนี้ไงยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆดูรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งจากกรุงเทพไปอู่ตะเภาแล้วทำอู่ตะเภาเป็นสนามบินที่2ขึ้นมาแก้สัญญาทำไม่รู้กี่ครั้งแก้สัญญาเพื่อให้ทุนนั้นเดินต่อไปได้ประเทศไทยไม่เคยได้อะไรนี่คือประชาธิปไตยไงประชาธิปไตยที่แม่งล่มสลายหมดแล้วทุกอย่างเละเทะหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะตึกสตง.ถล่มแล้วไม่มีใครสามารถตรวจสอบสตง.ได้เพราะว่ามีชัยฤชุพันธ์เขาเขียนกฎหมายออกมาว่าสตง.จะไม่มีสิทธิ์ถูกหน่วยงานไหนตรวจสอบก็คือพวกมึงจะทำวรนุชอะไรก็ได้เพราะกฎหมายอนุญาตให้กูทำได้เต็มที่มันเป็นไปได้ไงท่านผู้ชมเห็นหรือยังแล้วนี่คือประชาธิปไตยเหรอ?